กัดแล้วกัดแล้ว อยู่ กัดแล้วครับกัดแล้ววิ่งไหม วิ่ง อยู่ครับ กัดแล้วกัดแล้ว อยู่ ใจดีด้วยครับ ใส่สวยนะครับ ส่งนะฮะ ย้อนแสง อะไรนี้เต็มปากนะ ไปลึกเลยนะครับ สวยครับผม หาที่ถ่ายรูปกันนะครับ ไม่โคนนะครับ ไซส์เกือบโลนะครับไซส์นี้ไม่ถึงโลก็หน่อยนะ สวยนะครับ กัดเป็นกบยาง หน้าแจ็คนะครับเต็มปากเลยนะ ต่อไปข้างใน กัดแล้วครับกัดแล้ววิ่งไหม วิ่ง อยู่ ไซส์สวยนะ หลุดพอดีครับ เกือบไม่ได้นะ หลุดไปหนึ่งแต้มแล้วนะ เกือบหลุดนี่ก็ใส่ประมาณสัก2 ขีดได้นะไซส์นี้ ได้อยู่2 ขีด โอเคครับผม ก็ สวัสดีพี่ๆนะและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณ พี่ๆนะและท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจช่องตกปลาช่องน้อยๆช่องนี้มาตลอดครับผม